ครับ สวัสดีครับนะครับโรงเรียนกวดวิชาโอภาสนะฮะ 0819873348 นะครับ การประยุกต์ของอัตราส่วนตรีโกณมิตินะฮะหนึ่งนักเรียนเนี่ยอ่านโจทย์แล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเข้าใจ อาจารย์จะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะฮะ นักเรียนดูผู้มองนะฮะ นี่คือเส้นแนวระดับถูกไหมฮะ เมื่อเรามองตรงออกไปนะฮะ อันนี้คือมุมที่เราก้มลงมา เพื่อที่จะมองหาวัตถุนะ มันไปประยุกต์กับโจทย์ก็คือ ยืนอยู่หน้าผาและมองหาเรือนะครับ หรือยืนอยู่บนตึกแล้วมองหาเสาธง หรือให้นักเรียนเนี่ยยืนอยู่บนภูเขา แล้วมองหา รถที่แล่นกำลังแล่นมาก็ได้นะครับ หรือตาของผู้มองเนี่ยในเส้นแนวระดับมองขึ้นไปถูกไหมฮะ อันนี้โจทย์ที่จะประยุกต์ก็คือ ตรงนี้เป็นเสาธง ตรงนี้ผู้ยืนนะ แล้วถามว่าวัตถุเนี่ยอยู่สูงเท่าไหร่ อันนี้คือการประยุกต์นะ นี่มาดูตัวอย่างฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เอมออนยืนอยู่ห่างจากตึก 150 เมตร เมื่อมองขึ้นไปบนยอดตึก มุมเงย ขนาด 36 องศา อยากทราบว่าตึกนี้สูงประมาณกี่เมตรนะ โดยไม่คิดความสูงของอมรนะ นักเรียนก็ต้องวาดรูปออกมาก่อนจำไว้นะฮะตรีโกณมิติต้องวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากทุกครั้งนะ ต้องวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากทุกครั้ง เราไม่รู้อะไรเราก็ใส่ลงไปความสูงของตึก อันนี้คือตึก h ไม่รู้ เพราะตรงนี้ปุ๊บเราจะใช้อะไรลูกแทนไงลูก แทนก็คือข้าม 36 หารด้วยชิด มุม 36 ข้ามก็คือ h ชิดก็คือ 150 เท่ากับแทน 36 เพราะฉะนั้น h ความสูงก็คือ 150คูณแทน 36 แทน 36 แทน 36 หาได้ไงฮะ เปิดตารางไงลูก อาจารย์สอนไปแล้ว อันนี้ไปเปิดตารางเอา นักเรียนก็เอา 150คูณ 0.727 ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ลูก 109 เมตรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ